สวัสดีค่ะกับสวัสดีนะคะกับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะที่มีการแห่เจ้าปู่ปาริจิตนะคะ ก็ขอให้เจ้าปู่ปาริจิตนะคะ ไปอยู่ที่ดงจำปานะคะ แล้วก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นนะคะ สาธุนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงนะคะคอนเสิร์ตหมาเหงาค่ะ ใครเคยเห็นคอนเสิร์ตหมาเหงาบ้างคะ ไม่มีหมาแม้แต่ตัวเดียว <laughs> ไม่ได้ว่านะ แต่มันก็เรื่องจริงไหมอะ ดูสิ คนที่ไปเต้นอยู่บนเวทียิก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 อะใครอะอีสางเขียว แล้วก็ใครอีก อุ้ย เป็ดที่อยู่อันเนี้ย เต่างอยด้วย อุ้ย เป็ดเต่างอยก็ไปเหรอ อุ้ยหาเสียงหาแสงน่าดูเลยนะ แล้วเป็นไงล่ะ แหม คอนเสิร์ตเนี่ย จัดอะไรนะ เขาเรียกจัดอะไรนะ เปิดคอนเสิร์ต คืนความสุขให้กับหมู่บ้านกกอก และเป็นยังไงล่ะ มีชาวบ้านแห่กันไปเป็นร้อยไหมคะ มีเด็กมีเล็กเข้าไปเต้นหน้าห้านบ่คะ บ่มีค่ะ มีแต่หมานะคะ มีแต่หมาแต่หมาพวกกันเองค่ะ ไปเต้นดึกดึกดึกอยู่หน้าเวทีไปนั่งเยี่ยวอยู่หน้า <laughs> ไปนั่งฉี่ ไปทำขาฉี่อยู่ตรงข้างๆเวทีค่ะ นะคะ ผู้ก่อการร้ายค่ะ หมาผู้ก่อการร้ายค่ะ <laughs> ก่อการร้าย <laughs> ดึกดึกดึก อีสางเขียวก็เต้นใหญ่เลยนะคะ ดึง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  โอ้ย มีไหมคะ บอกแล้วนะคะ คืนสู่ให้หมู่บ้านกกอก หรือคืนสู่ เอ้ย คืนสู่อะไรนะ คืนสู่อะไรก็ไม่รู้ว่าดูแล้วอ่ะ มันไม่น่าจะคืนสู่ให้หมู่บ้านกกอกเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีแม้แต่เงาคนนะคะ อุ้ย คนที่เขามานะคะ เขามาเพื่ออะไรรู้ไหม เขามาเพื่อรับหมอนแจก <laughs> ถ้ามีของแจกเขาอ่ะ เขาก็มาอยู่นะคะ เขามีของแจกให้ก็มาอยู่ แต่ลองไม่มีของแจกดูสิ แล้วเขาจะมาไหมคะ ถามหน่อยสิคะ อุ้ย เป็นไงล่ะ แหม มีการบอกว่า เนี่ย เจ้าปู่ปริจิตรไปแล้วนะคะ จะมีจัดคอนเสิร์ตนะคะ คอนเสิร์ตคืนสู่ คืนสู่กกอก คืนสู่ความสุขให้กับกกอก ชาวบ้านกกอกเป็นยังไงคะ นะ คืนความสุขให้ชาวบ้านกกอก นะ มึงเหมือนแบบว่าขับไล่ลุงพลประมาณนั้นน่ะ แต่กูว่านะ ชาวบ้านน่ะเขาไม่ชอบพวกมึง กูบอกแล้ว ถ้าชาวบ้านเขาชอบพวกมึงนะ ป่านนี้เขาแห่กันมาดู ไอ้วงดนตรีจำบะจำบะมึงแล้ว ไม่มีใครมาวงดนตรีจำบะมึงเลยสักคนหนึ่ง <laughs> มีแต่พวกผู้ก่อการเลวแล้วก็อีอ้วนปอยเป็ด นะพวกนี้แสดงกล้ามดากกันหน้าดูแหมพอมีเวทีมาตั้งปุ๊บนู้นไปเกาะนาหานพะนะอุ้ยเอากันใหญ่เลยขึ้นเวทีเต้นดึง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 ชาวบ้านไม่มีใครกล้าโผล่หัวออกมาสักคนหนึ่ง บางคนก็มาเพื่ออะไรมาเอาหมอน <laughs> มาเอาของแจกนี่ถ้าเกิดไม่มีของแจกนะถ้าไม่มีของแจกเขาไม่มาเหยียบหรอกค่ะอุ้ยนี่เยอะมากเลยอ่ะหันไปมองนะคะเพื่อนๆนะหน้าคอนเสิร์ตบ่มีผู้ใดเลยค่ะมีแต่หมาเขียวนะคะหมาเขียวแล้วก็ หมาก่อการร้ายค่ะ <laughs> ตลกมากเลยค่ะโอ้ยน่าสงสารหรือน่าเวทนาดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> อุ้ยเยอะมากเลยนี่เขาบอกแล้วนี่ไง ก็คืนแล้วไงคะคืนสู่ความสุขให้หมู่บ้านกกอกโอ้ยคืนมากเลยค่ะไม่มีหมาสักตัวนึง <laughs> โอ้ยพูดแล้วก็ขำนะคะนี่วันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังนะคะเพื่อนๆนะอีสางเขียวไปแอบไปนะคะไปแอบถ่ายรูปเจ้าปู่ปาริจิตนินทากันใหญ่เลยนะคะแล้วก็ไอ้อะไรนะไอ้นกฮูกนะคะไอ้นี่กันนะคะไปแอบนะแอบเสร็จนินทานะคะบอกว่าอุ้ยบ่ได้หลับบ่ได้นอนกันเลยมานั่งเฝ้าเจ้าปู่ปาริจิตกันอุ้ยไปแอบส่องเบิ้งเขานะคะไอ้นี่เนี่ยอิจฉาริษยาอยากรู้อยากเห็นสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นเขาแต่ว่าเรื่องของตัวเองอะนะไม่ดูเห็นไหมล่ะมันทำอะไรแล้วมันได้อะไรบ้างขนาดจัดคอนเสิร์ตหมายังไม่มาเลยนะไม่มีหมาแล้วชาวบ้านก็ไม่มาด้วยชาวบ้านไม่มีมาเลยแล้วขนาดหมาสักตัวยังไม่มีผ่าน <laughs> อุ้ยขำจังเลย ชาวบ้านเขาไม่ชอบโว้ยชาวบ้านเขาไม่ชอบพวกมึง เขาเห็นมึงเขาก็กลัวแล้วเข้าใจบอนะโอ้ยเป็นไงโหจัดซะอย่างหรูอลังการงานสร้าง เต้นกันอยู่บนเวทีเย็กเย็กเย็ก 3-4 ตัว <laughs> อุ้ยอับอายมากเลยอ่ะอับอายจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอ่ะนะ แล้วมึงเนี่ยที่ไปแอบเนี่ยไปแอบซ่อมเบิ้งเขาเนี่ยกราบไหว้เจ้าปู่ปาริจิตด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ กราบสักการะท่านด้วยนะไอ้พวกหมาเข้าใจหรือเปล่านะหมาลำเข้าใจไหม หัดดูตัวเองด้วยก่อนที่จะไปว่าคนอื่นก่อนที่จะไปแอบดูคนอื่นเขาน่ะเห็นไหมเจ้าปู่ปาริจิตศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนดูเอาเองแล้วกันนะจ๊ะนะอีสางเน่าอีสางเขียวพวกมึงนี่รวมหัวกันเลยนะแล้วก็ไอ้นกฮูก นะมึงนี่แอบซอมเบิงเขาพวกมึงไม่มีปัญญาทำอย่างอื่นแล้วนะอิจฉาเขาเอ้ยไปตอนไหนยังอุ้ยไปดูซิไปแอบดูหน่อยซิมันจะเกิดเหตุอะไรนะก็เหมือนไอ้หน้าวอกอะนะเหมือนไอ้หน้าวอกก็เหมือนกันไอ้ตัวร้ายไอ้หน้าวอกนี่ก็ร้ายนะนั่งวิจารณ์อุ้ยเดี๋ยวขับรถไปเนี่ยนะถ้ามึงมัดไม่ดีนะมัดเอานั้นคุมไม่ดีนะเอาผ้าคุมไม่ดีที่ตัวเจ้าปู่ปริจิตนะเดี๋ยวเชือกมันขาดมาก็ไปตีคนโน้นคนนี้ทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุอุ้ยดูสันดานมันนะคะสันดานมันไม่มีอะไรหรอกนะสาบแช่งเขานะนั่งพูดไม่ดีนะปากก็เสียนะพยายามออกมาพูดนะทำคอนเทนต์อย่างอื่นก็ได้แต่มึงไม่ต้องมาทำคอนเทนต์หาแดกแบบนี้หรอกนะ เขาขับรถไปส่งเจ้าปู่ปริจิตไม่ใช่มาสาบแช่งเขาไม่ต้องมารู้เห็นไม่รู้ดีกับเขานะมึงไม่ได้ไปด้วยมึงนั่งยานอวกาศไปหรือไงนะนั่งท่องเวทมนต์อยู่นั่นแหละมึงน่ะ นะโอ้ยนั่งหำเปียกหำแฉะอยู่นั่นแหละออกมาว่าวหนุนว่าวนี่ว่าวอียังกระดอกกระเดี้ยนะบ่มีปัญญาหาคอนเทนต์แล้วก็มาเกาะเขาอยู่นี่แหละมันสิน่ารำคาญเข้าใจบอ นะ ไอ้หำแปรนู่นมึงไปดูนู่นหมอลำซิ่งมึงนู่น นะมึงไปเห็นย่างหมอลำมึงอะนะไม่มีหมาเลยมีแต่หมาพวกมึงอะนะไปหน้าห้านกันเด้ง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 โอ้โห นะคือคอนเสิร์ตคืนความสุขให้กับหมู่บ้านกกอกนะเจ้าปู่ปริจิตไปแล้วปาดเป่ามารออกไปให้หมดเป็นยังไงล่ะไม่มีคนมาสักคนหนึ่งชาวบ้านก็ไม่ชอบขี้หน้าพวกมึงเขาก็ไม่มา <laughs> กูละสะใจว่ะสะใจอีหลี อีหลีเข้าใจบอนะแต่มึงไปแหกหูแหกตาดูด้วยนะเป็นยังไงล่ะเป็นไงล่ะมึงบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมีเรื่องกันแน่เลยนะเวลามีคอนเสิร์ตนะ ฝั่งนี้เขามีคอนเสิร์ตแต่ฝั่งนั้นธรรมะธรรมโมอ้าวแล้วธรรมะธรรมโมแล้วมันเป็นหนักหัวมึงเหรอดีแล้วล่ะเปรียบเทียบกันได้ไงฝั่งกูธรรมะธรรมโมแต่ดูฝั่งมึงสิเต้นดิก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 มีแต่หมาพวกมึงอะเต้นชาวบ้านเขาหลบหนีไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ <laughs> บายบาย